สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตนะ จ๊ะ อ่ะวันนี้นะครับทุกคนครับเราก็มาพบกับสาวถ้ำสาวใจนะครับ โอเคเราก็มาจัดงบกันที่สามร้อยบาท bet สองบาทนะคะทุกคนครับอ่ะไม่พูดช้าทำเพลงนะจ๊ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้ bet เบาๆทุนเบาๆนะจ๊ะ อ่าเป็นไงกันบ้างนะคะทุกคนครับสบายดีกันเนาะคิดถึงกันนะคิดถึงเหมือนเดิม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ๋า อ่ะใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ไปเลยนะคะทุกคนครับอ่า วันนี้ไม่พูดเริ่มทำเพลงเนาะสาทำเข้ามารัวๆเลยนะจ๊ะวันเมื่อวานจัดไปที่ลัคกี้เนโกโอ้โหคุ้มสุดเลยสุดไปเลยนะ คนคุ้มสุดเลยสุดไปเลยนะ ลงมาคุณสองจะมาตรงนี้ยังไม่เข้า มาเลยโอ้โหหน้าแดงเข้ามาที่ห้าบาทไหลมาคุณสองดอกนี้ยังไม่เข้ามานะจ๊ะ เข้ามาสักทีเหอะเข้ามาสักทีเหอะ เข้ามาสักทีเหอะโอ้โหสวยเลยครับทุกคนจ๋า ลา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  เขียวมา อ่ะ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 ยังไงอ่ะ สวย ยังไม่ไหลมานะจ๊ะคิวลงมาที่หน้าสิบลงมา อ้าว สวยเลยครับทุกคนสิบบาทเข้ามา โอ้โหไหลมาสิบหกบาทแปดสิบละ ฉ่ำเลยครับสามสิบห้าบาท เข้ามาดอกนี้โอ้โหหน้าเขียวสวยเลยครับคุณหกมาโดนี้ มาดูกันรางวัลก็โตแล้วกันเถอะ เรามาลุยรางวัลก็โตแล้วกันเลยครับทุกคนจ๋าเรามาลุยรางวัลก็โตแล้วกันเลยนะครับทุกคนจ๋า ปังปังไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า คนสามร้อยวันนี้เอาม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 าเริ่มเลยเริ่มเลยขอคนไม่เล่นนะ แต่เป็นคำว่า super mega ที่หนึ่งร้อยสิบบาทสี่สิบสตางค์นะคะทุกคนครับปะ ลุยๆกันเลยนะ ลุยๆกันเลยนะ คุณสามร้อยวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะ เจ๊ โอเคลงมาสวยนะ ฉ่ำเลยนะแก โอ้โห สวยครับ แล้วลงมา โอ้โหยังไม่ไหลลงมาเลย เข้ามาอีกรอบนี้ ยังไงนะยังไงยังไงนะ อะไรไปกันเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ ไปกันไปเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ โอ้โหค่ะไป คุณสองมาตรงนี้ยังไม่เข้ามานะครับทุกคนจ๋า เดี๋ยว นะสิบมาเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มไหลมาแล้ว ไอ้ยังไม่ไหลมาเหมือนเดิมนะ เอามาตอนนี้ตอนนี้ไหลลงมาชิ โอ้โหเสียดายสุด เสียดายสุดนะ คูณสอง เคมาครับทุกคนครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆกันก่อนนะทุกคนจ๋า นั่นนั่นนั่นนะ มันนี้สาวทำเป็นไรอะ อะไรมาแล้วพอบนนี่มาเลยนะ นี่สาวทำก็เป็นไรจ้าเขาไม่จอยหรอ น่าเขียวลงมาสิอือหือมันยังไงอะ ไปเกม ฟรีเกมจ้ะ โอ้โหไม่เข้ามาเลยนะ น่าเจ๋ โอ้โหสวยเลย ยังไงอะยังไงอะ เคเข้ามาอีกรอบนี้ เจเข้ามานะเจลงมาสวยละ เอามาไหลเรื่อยๆเลยมา อ่ะเคลงมาแล้วอีกรอบนี้ หน้าฟ้า โอ้โห สามสิบสองบาทนะคะทุกคนจ๋า สามสิบสองบาทนะจ๊ะ มาห้าบาทเลย สวยแล้วแดงลงมา สวย เข้ามาอีกโอ้โห ไปกันก่อนนะครับทุกคนจ๋าคิวเข้ามาแล้วดอกนี้ สวยเลยครับสิบบาทเข้ามา ไหลมาโอ้โห คุณสี่เค โอ้โหมา ฟรีเกมจ้ะ ลุนลุยลุนลุนโอ้โหเขาไม่ไม่เข้ามาเลย ฟรีเกมเรามาอีกรอบนี้ดอกนี้ดอกนี้เข้ามานั่นมาสักทีนั่นมาสักทีโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยปรับเบ็ดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยยอดพุ่งมากเลยทุกคนจ้า โอ้โหเรามาดูกันรางวัลก้อนโตเรากันเถอะจ้า เรามาดูรางวัลก้อนโตเรากันเลยนะครับทุกคนครับ โอ้โหคิดว่าจะไม่เข้าแล้วคิดว่าจะไม่เข้าแล้วสาวทำสาวใจ จัดไปที่เงินเมกะครับทุกคนครับที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทครับเลยมาดูกันต่อเลยครับทุกคนครับ เออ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  คิดว่าจะไม่เข้าแล้วนะ พี่เกมลุ้นลงมาเราตัวเงี้ย โอ้โหหน้าเคมาเต็มหน้าเลย โอเคจัดไปครับทุกคนครับฟรีเกมมา เกมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ไหลมาไหลมา โอ้โหสวยเลยครับ เจ นั่นคือลงมาเลยได้เลยฟรีเกมนี่ไหลฉ่ำนะ มันฟรีเกมนี่ไหลฉ่ำเลยนะโอ้โหสวยเลยครับทุกคน อือหือหนุกมาก แต่ไปที่เงินรางวัลก้อนโตที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทจ้าพี่จ๋า มาครับทุกคนครับไป ไปเลยครับทุกคนครับ นาสิบมาโอ้โห นำเลย จัดไปที่ยี่สิบเจ็ดบาทครับทุกคนครับ สองหมุนสุดท้าย ไปดูเงินรางวัลเรากันเลยครับทุกคนครับ จัดไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทครับทุกคนครับมา มา วันนี้เอาแบบ ได้ก็ได้วะอย่างงี้ปะ เออเนาะทุกคนจ๋า โอ้โหไหลมา ขอยศสักพัน เค ห้าสิบสองบาท ยังไงอะยังไง ยังไงอะยังไง สวยครับ ไปกันเลยจ้าพี่จ๋า โอเค คุณสตาร์โอ้หน้าเขียวมาเมื่อกี้ลงมานะสวยเลยนะเมื่อกี้ โอเคมา นัดโอ้โหย มันแบบจะเข้าก็ไม่เข้าอ่ะทุกคนมันแบบเครื่องคู เครื่องเครื่องนะ โอ้โหวันนี้ก็เสียค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยเสียเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไม่เข้าไงประเด็นนะ ไปจ้ะ ไหลมา เจ๊คิวมานะ โอ้โหไม่เข้ามาเลยนะ เขียวมาเอาขออีกรอบนี่ เจ เทลงมาแล้ว เอาซะเลย โอ้โหแปดบาทห้าสิบสตางค์อยู่นะจ๊ะ เจเข้ามาแล้วดอกนี้ ว่าง คูณสอง ไหลมาเอายังไม่ไหลมาเลย มาปรับไปสิบเลย ก็ได้ก็เสียวะ มาเอาไง เอา เอา เตะเข้ามาไปมา นาเอ โอ้โหนี่นาเอเมื่อกี้ยังไม่ลงมาเลยทุกคนวันนี้สาวทำเขาเป็นไรวะ อะไรไปก่อนอะไรไปก่อน เอาอะไรมาได้อยู่ ไหลมาได้อยู่ สิบเก้าบาท มันจะไหลแบบก้อนโตเข้าก็ไม่เข้าอ่ะทุกคนยังไงอ่ะ ฟรีเกม โอ้ ยังไงกันเนี่ย เจเข้ามา โอ้โหย อ้า ไม่ไหลเหรอ สวย สี่สิบสี่ เอามาอีกรอบดิ คูณสอง ตัดมาดิเก้าสิบเข้ามาแล้ว โอ้โห คูณสี่ โอ้โหหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทยี่สิบเจ็ดบาทยังไม่ก้อนโตมาเลย เอาขอก้อนโตสักพันสักพัน จะไปแล้วทุกคนนะ จะไปแล้วนะ ก้อนโตอะไรมา อืม ยังไงยังไง เจอเข้ามาแล้ว สวยห้าสิบแปดบาท ไหลยังไม่เข้ามาเลยนะ เดี๋ยว โอเคครับสิงสิ มาสวยแล้ว โอ้โหยี่สิบหกบาท คุณสับอะไรมา เอามาอะไรอีกเข้ามาอีก สิบ ยังไงจ๊ะ สวยครับ นั่นนะ สวย เจ อ่ะ สวย โอ้โหมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้ว ฟรีเกมลงมาสักดีดิ อ่ะจัดมา เอาเริ่มในขอรางวัลก้อนโตมา ฟรีเกมเข้าแล้วเนี่ย เอมาสามสอง คูณหกโอ้โหจัดไปที่สามสิบสองร้อยเข้ามาแล้ว โอ้โหนึกว่าจะไม่เข้ามาแล้ว ไหลไปไหลไปครับทุกคน เจ ยังไงยังไง สี่โมงสุดท้ายครับทุกคนจ๋า สิบ ไปครับไปดูเงินรางวัลรวมเรากันเถอะ สองร้อยห้าสิบสาม โอเคเป็นไงกันบ้างคะทุกคนจ๋าวันนี้เราก็มาเจอกับสาวถ้ำสาวใจนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีโอกาสดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับ